สวัสดีครับกิติครับอยู่ในพระนครศรีอยุธยาครับ โครงการรับสร้างบ้านของลุงนัทครับ บ้านหลังนี้เป็นงานออเดอร์นะครับทรงจั่วซ้อนหน้าหลังเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้หลังคาซ้อนหน้าหลังครับ มุงด้วยกระเบื้อง รอบตัวชายคาก็หยดน้ำฮะหยดน้ำล้อมรอบตัวบ้านเลย บ้านหลังนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ1 เมตรครับ1 เมตร หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ3 เมตรครับ มี1ระเบียงครับ มี1ห้องนอนแล้วก็มี1ห้องน้ำครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำในภายในบ้านนะฮะ หน้ากว้าง3ลึก7ครับ ให้ดูครับให้ดูสวยงามดีก็เป็นงานออเดอร์ครับพร้อมจัดส่ง ลุงนัทเดี๋ยวนี้ขายดีนะ ขายดีไม่มีตัวบ้านขายเลยพอทำเสร็จก็มีคนจองแล้วก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาเขาทำงานออเดอร์อย่างเดียวเลย ใครอยากได้ก็ต้องออเดอร์อย่างเดียวนะครับนี่คือด้านข้างนะ ข้างหลังเนี่ยเป็นห้องน้ำฮะมีพื้นที่ใช้สอยด้วยนะห้องน้ำแก ฮะอยู่เดี๋ยวเราไปสำรวจภายใน นะนี่ฮะ ขวานี่ก็ตีแบบแป้นเกล็ดนะ ขวาเป็นเกล็ด ก็สวยดีครับท่อที่เห็นสี ก็คือท่อในห้องน้ำนะที่ยื่นออกมา เดี๋ยวเราไปสำรวจภายในบ้านนิดหนึ่งครับ ความสูงก็อยู่ประมาณ1 เมตรนะครับ หน้ากว้าง3ลึก7ระเบียง2 เมตรนะครับ คูณ3เดี๋ยวเรามาดูส่องดู ฝ้าเพดานหน่อยนี่ครับฝ้าเพดาน โอเคครับนี่คือตรงระเบียงเดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้านนิดนึง บันไดเนี่ย3ขั้นนะครับ แต่ว่า กั้นนี่สูงๆหน่อย นะ โอเคครับ3ขั้นบันได ขึ้นมาถึงก็เจอระเบียง3คูณ2มานั่งอยู่ข้างหน้า3แล้วก็เป็นลูกกรงนะเป็นลูกกรง นี่ว่าหน้าประตูทางเข้านะมีหน้าต่างมีประตูทางเข้าฝ้าเพดาน หยดน้ำเรียกสั่งการทำ ประตูยังไม่ใส่ลูกบิดนะครับเตรียมพร้อมจัดทำนี่ เปิดมาแล้วครับห้องนอนฮะ นี่ห้องนอนฮะ3คูณ3ครับ นี่ ขอโทษนะครับห้องนอน3 เมตรคูณ3 เมตร 50นะครับ ผมปากไวไปหน่อย <laughs> เขาบอกแล้วหน้ากว้าง3ลึก7เป็นระเบียง2ไอ้นี่ก็3 เมตร 50กล้องน้ำแค่เมตร 50เอง ลักษณะตีฝ้าครับ สวยครับหลังนี้ฮะเหมาะทำรีสอร์ทเลย ทำโรงแรมทำวางหัวไร่ปลายนาครับตีฝาบ้านภายในก็แนวตรงครับ นี่ฮะห้องน้ำแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำฮะขนาด1 เมตร 50คูณ1 เมตร 50พื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำนะฮะ ส่วน ภายในห้องน้ำก็1 เมตร 50คูณ1 เมตร 50นี่ฮะประตูเปิดทางเข้าฮะก็เปิดไปแล้ว ตีมา แผ่นสมาร์ทบอร์ดไว้ครับนี่ ห้องน้ำฮะ1 เมตร 50คูณ1 เมตร 50โอเคครับ ก็สรุปบ้านหลังนี้ครับหน้ากว้าง3ลึก7ครับแบ่งเป็นระเบียง2 เมตรคูณ3 เมตรแบ่งเป็นห้องนอน3 เมตร 50คูณ3 เมตรนะครับแล้วก็แบ่งเป็นห้องน้ำฮะ1 เมตร 50คูณ1 เมตร 50หน้าห้องน้ำก็เท่ากับห้องน้ำนะฮะพื้นที่ใช้สอย นะครับดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ บอกตรงๆเลยครับว่า ผมล้าเกี่ยวกับบ้านนะฮะแต่ว่าพยายามจะถ่ายไม้มากที่สุด ก็4 ปีแล้วครับที่เดินทางไปหาบ้านมาไว้ใน channel ให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนเลยครับที่กดติดตามให้กิติและคนที่กำลังจะกดติดตามให้ครับ ให้เป็นทางเลือกนะครับเราไม่ต้องไปสรรหาเปลืองน้ำมันรถเปล่าๆน้ำมันแพงครับ ลิตรหนึ่ง35 บาทเกือบ36กิติดันด้นไปขวากแล้วก็อย่า เสียมาตามเป้าหมายที่บอกกันที่โครงการลุงนัทนะครับ search ใน Google Map เลย โอเคครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะฮะบ้านหลังนี้1ระเบียง1ห้องนอน1ห้องน้ำและพื้นที่ใช้สอยห้องน้ำก็เท่ากับห้องน้ำ1 เมตร 50คูณ1 เมตร 50วันนี้ต้องลาแล้วครับสวัสดีครับ